สวัสดีค่ะเด็กๆที่น่ารักของครูนิวทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ห้องเรียนวิทยาศาสตร์ครูนิวนะคะ ค่ะวิชาวิทยาศาสตร์ชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 วันพฤหัสบดีที่ 5 สิงหาคม 2564 นะคะ วันนี้เราก็จะมาทำกิจกรรมหนูตอบได้กันค่ะ เรามาดูสิ่งที่เด็กๆจะต้องเตรียมกันบ้างนะคะ สำหรับสิ่งที่เด็กๆจะต้องเตรียมวันนี้ เหมือนเดิมเลยค่ะ นั่นก็คือ หนังสือเรียนและแบบฝึกนะคะ วิทยาศาสตร์ป.4 เล่ม 1 นั่นเองค่ะ เด็กๆพร้อมหรือยังเอ่ย เตรียมหนังสือเตรียมแบบฝึกหัดพร้อมแล้ว เราไปกันเลย กิจกรรมที่เราจะทำคือกิจกรรมหนูตอบได้นะคะ อยู่ในแบบฝึกหัดหน้าที่ 31 ค่ะ เด็กๆเปิดรอครูเลย กิจกรรมหนูตอบได้นะลูก เราจะมีทั้งหมด กี่ข้อเอ่ย มีทั้งหมด 4 ข้อนะคะ เรามาดูข้อที่ 1 กันนะคะ เด็กๆอ่านโจทย์ไปพร้อมกับครูนิวเลยนะคะ ข้อที่ 1 ส่วนต่างๆ แต่ละส่วนของพืชทำหน้าที่เหมือนกันหรือแตกต่างกันอย่างไร จำได้กันไหมเอ่ย ส่วนต่างๆของพืชเป็นยังไงคะ เดี๋ยวคุณครูจะมาทบทวนให้นะ ส่วนต่างๆของพืชก็จะมีราก ลำต้น ใบ ดอก และผลใช่ไหมคะ เอ๊ะเขามีหน้าที่ที่เหมือนหรือแตกต่างกันนะ เราเรียนผ่านไปแล้ว เขามีหน้าที่ที่แตกต่างกันใช่ไหมคะ เด็กๆก็สามารถนำมาตอบได้เลยนะคะ เราก็จะตอบว่าทำหน้าที่แตกต่างกันคือ รากทำหน้าที่ยึดลำต้นของพืชให้ตั้งอยู่บนดิน รวมทั้งดูดน้ำและแร่ธาตุในดิน ลำต้นทำหน้าที่ลำเลียงน้ำและแร่ธาตุไปสู่ส่วนต่างๆของพืช อีกทั้งยังชูกิ่งก้านและใบให้ได้รับแสงแดด ใบทำหน้าที่หายใจคายน้ำและสร้างอาหารใช่ไหมคะ และสุดท้ายดอกทำหน้าที่ในการสืบพันธุ์นั่นเองค่ะ เด็กๆตอบได้กันไหมเอ่ย ไม่ยากเลยใช่ไหมล่ะคะ หนูก็หวังว่าพวกเราจะตอบได้กันทุกคนเลยนะคะ ต่อไปเป็นข้อที่2นะคะ พร้อมแล้วไปเลย ข้อที่2อ่านโจทย์พร้อมกันนะคะ สังเกตภาพแล้วตอบคำถาม เอ๊ะ เด็กๆเห็นภาพแล้วเด็กๆคุ้นๆไหมลูก เป็นภาพของอะไรเอ่ย เป็นภาพของอะไรคะ นี่คือภาพตัดขวางของลำต้นใช่ไหมคะ ลำต้นต้นไม้ใช่ไหมคะ เป็นภาพที่เขาตัด มาแล้วก็ให้เราดูนะคะ เด็กๆเห็นท่อสองท่อนี้ไหมคะ มีท่อสีแดงกับท่อสีฟ้านะคะ แล้วก็มีลูกศร เขาถามว่าส่วนประกอบนี้คืออะไร มีความสำคัญอย่างไร เด็กๆมาดูนะลูกนะ จำได้ไหมเอ่ย ท่อสองท่อนี้คืออะไรคะ ภายในลำต้นของต้นไม้เนี่ย เขาจะมีท่อลำเลียงอยู่สองประเภทใช่ไหมลูก ก็จะมีท่อลำเลียงอะไรเอ่ย ท่อลำเลียงอาหารใช่ไหมคะ สีแดงด้านนอกเป็นท่อลำเลียงอาหาร ด้านใน สีฟ้าเป็นท่อลำเลียงน้ำใช่ไหมคะ เรามาดูท่อลำเลียงอาหารกัน ท่อลำเลียงอาหาร เป็นยังไงคะ เป็นกลุ่มเซลล์ที่เรียงตัวต่อกันเป็นท่อยาว แทรกอยู่คู่กับท่อลำเลียงน้ำ ทำหน้าที่เป็นยังไงคะ ลำเลียงอาหารที่พืชสร้างขึ้นที่ใบไปเลี้ยงส่วนต่างๆของพืชใช่ไหมคะ และ ท่อลำเลียงสีฟ้าด้านในที่ติดอยู่กับท่อลำเลียงอาหารนี่คือท่อลำเลียงน้ำนะคะ ท่อลำเลียงน้ำเป็นกลุ่มเซลล์ที่เรียงต่อกันเป็นท่อยาว ตั้งแต่รากลำต้นจนถึงใบ เพื่อลำเลียงน้ำและแร่ธาตุไปยังส่วนต่างๆของพืช และลำเลียงน้ำไปสู่ใบเพื่อใช้ในการสร้างอาหารของพืชนั่นเองค่ะ ครูนิวหวังว่าเด็กๆก็คงจะตอบได้กันทุกคนใช่ไหมคะ จากนั้นเราก็จะนำมาต่อในข้อนี้กันเลย สีแดงคือท่อลำเลียงอะไรนะ สีแดงก็คือท่อลำเลียงอาหารหรือโฟลเอมนะคะ ภาษาอังกฤษก็คือโฟลเอมนั่นเอง มีความสำคัญ ตอบพร้อมกันเลยลูก มีความสำคัญ ใช้ลำเลียงอาหารจากใบที่ได้จากการสังเคราะห์ด้วยแสงไปยังส่วนต่างๆของพืชใช่ไหมคะ และ ท่อลำเลียงสีฟ้า ท่อลำเลียงสีฟ้านี่คือ ท่อลำเลียงน้ำหรือภาษาอังกฤษก็คือ ไซเลมนั่นเองค่ะ ท่อลำเลียงน้ำมีความสำคัญคืออะไรนะคะ ท่อลำเลียงน้ำมีความสำคัญคือ ใช้ลำเลียงน้ำและแร่ธาตุที่รากดูดขึ้นมาจากดินไปเลี้ยงลำต้นใช่ไหมคะ และลำเลียงไปสู่ใบเพื่อใช้ในกระบวนการสังเคราะห์ด้วยแสงนั่นเองค่ะ เก่งมากเลยเด็กๆก็คงจะตอบได้กันทุกคนเลยนะคะ คุณนิวให้เวลาเด็กๆเขียน 2 นาที เนื้อหาในส่วนนี้นะลูกนะเด็กๆสามารถที่จะเข้าไปศึกษาด้วยตนเองได้นะคะ หรือว่าในหนังสือของเราก็ มีข้อมูลตรงนี้ด้วยเหมือนกันนะคะ บอกค่อนข้างจะครบเลย ในหนังสือหน้าที่ 39 นะคะ เรื่อง อะไรนะลูก เรื่องของ ส่วนต่างๆของพืชใช่ไหมคะ จะเป็นส่วนของลำต้นนั่นเองค่ะ ค่ะหวังว่าเด็กๆจะทำเสร็จครบทุกคนแล้วนะคะ เด็กๆลองสังเกตที่ภาพท่อลำเลียงนะลูกนะ วันนี้คุณครูจะมีคำถามเพิ่มเติมนะคะ จากที่หนังสือ เด็กๆเห็นท่อลำเลียงสีแดงกับสีฟ้าใช่ไหมลูก เด็กๆคิดว่าในความเป็นจริงแล้ว ท่อลำเลียงที่อยู่ใน ลำต้นของต้นไม้เนี่ย เขามีสีแดงกับสีฟ้า แบบใน ภาพที่เขามาให้เราดูไหมคะ มีแบบนี้ไหมลูก ไหนใครเคยผ่าดูด้านในต้นไม้ เราก็คงจะไม่เห็นท่อลำเลียงที่เป็นสีแดงกับสีฟ้าแบบนี้ใช่ไหมคะ อ้าวครูขาแล้วทำไมในหนังสือถึงเป็นสีแดงกับสีฟ้าแบบนี้ล่ะคะ เพราะว่าเขาต้องการให้เราเป็นยังไงคะ มองเห็นได้ชัดเจนและให้เราแยกออกได้ชัดเจนนะคะ เขาก็เลยทำท่อเป็นคนละสี ทำท่อเป็นสีสีใช่ไหมคะ แต่ในความเป็นจริงแล้วเป็นยังไง วันนี้คุณนิวก็มีภาพมาให้ดูนะคะ ในความเป็นจริงแล้ว เขาก็จะมีสีเป็นยังไงลูก เขาก็จะมีสีเป็นสีของเนื้อไม้เลยนะคะ ทั้งท่อลำเลียงน้ำและท่อลำเลียงอาหารนะคะ เราก็จะเห็นเขาเป็นท่อแบบนี้นะลูกนะ โดยท่อลำเลียงอาหารจะอยู่ด้านนอกใช่ไหมคะ ท่อลำเลียงน้ำจะอยู่ด้านในนั่นเองค่ะ โอเค คุณก็หวังว่าเด็กๆจะทำเสร็จกันครบทุกคนแล้วเนาะ เดี๋ยวเราไปต่อข้อที่3กันเลยค่ะ ข้อที่3นะคะเด็กๆอ่านโจทย์พร้อมกันเลย พืชมีทิศทางการลำเลียงน้ำอย่างไร อันนี้นะคะ เรื่องทิศทางในการลำเลียงน้ำเราเรียนไปแล้วใช่ไหมลูก วันนี้ครูนิวก็มีกิจกรรมเพิ่มเติมให้เราด้วยนะคะ วันนี้พี่เจมส์นะคะ เด็กชายเจมส์จะพาเราไป ตะลุยดินแดนท่อลำเลียงน้ำนะคะ อยากรู้ไหมเอ่ยว่าเป็นยังไง เดี๋ยววันนี้เราก็จะได้ไปดูว่าท่อลำเลียงน้ำเนี่ยจริงๆแล้วมันเป็นยังไง มันมีทิศทางในการลำเลียงยังไง ให้เด็กๆตั้งใจดูนะคะ แล้วเราก็จะมาตอบข้อนี้กันค่ะ
สรุปโครงสร้างในการลำเลียงสารของพืชมี2ชนิดคือไซเลมกับโฟลเอมใช่หรือเปล่าครับคุณปู่
ถูกต้องแล้วล่ะเจมส์เก่งมากเลยจ้าทีนี้ก็คงเข้าใจแล้วสินะ
คาบนี้เจมส์จะได้ผจญภัยและค้นพบความรู้อะไรใหม่ๆบ้างนั้น มาติดตามกันนะคะ กับตอนที่มีชื่อว่า เจมส์ตะลุยดินแดนท่อลำเลียงน้ำ
ดีใจจัง ความรู้ที่ได้จากคุณปู่ต้นหอมเรื่องโครงสร้างเกี่ยวกับท่อลำเลียงสารของพืชทำให้เราทำแบบทดสอบของคุณครูได้คะแนนดีมากเลย ว่าแต่ภายในท่อลำเลียงมีลักษณะเป็นยังไงนะ แล้วน้ำกับธาตุอาหารซึ่งเป็นสิ่งที่พืชนำไปใช้ในการสังเคราะห์ด้วยแสง สามารถผ่านเข้าไปในไซเลมแล้วเคลื่อนที่สวนทางแรงโน้มถ่วงโลกได้ยังไงล่ะ อย่างเนี้ยต้องหาคำตอบซะแล้ว
ณบ้านของดร.ปราด
ดร.ปราดครับดร.ปราดอยู่หรือเปล่าครับ
เอ้าเจมส์นี่เอง ลมอะไรหอบมาถึงบ้านด็อกเตอร์ได้ล่ะ
ผมอยากให้ด็อกเตอร์สร้างไฟฉายย่อส่วนยานที่มีซูเปอร์คอมพิวเตอร์สมองกลให้ผมหน่อยครับ
เอาไปทำอะไรล่ะ
ผมจะเดินทางเข้าไปในระบบท่อลำเลียงของต้นไม้ครับ ผมสงสัยครับว่าภายในท่อลำเลียงน้ำมีลักษณะเป็นยังไงและทำไมพืชสามารถลำเลียงน้ำกับธาตุอาหารจากรากสู่ใบโดยสวนทางกับแรงโน้มถ่วงของโลกได้
อ๋อ แบบนี้เอง ได้สิ ขอเวลาเดี๋ยวเดียวจะรีบไปทำให้
และแล้วเวลาก็ผ่านไป2 ชั่วโมง
เนี่ยคือไฟฉายย่อส่วนกับยาน
ว้าว ขอบคุณครับ ถ้าอย่างนั้นผมขอใช้เลยนะครับ
จากนั้นเจมส์ก็ขึ้นไปนั่งในยานเดินเครื่อง สตาร์ท
สวัสดีครับ ผมชื่อบีบี ยินดีรับใช้ครับ ด็อกเตอร์ครับ ช่วยฉายไฟฉายใส่ผมกับยานหน่อยครับ ครับ
เอาล่ะโชคดีนะ ถ้าต้องการอะไรก็ติดต่อผ่านเจ้าบีบีมาแล้วกัน
จากนั้นดร.ปราดก็เดินลับหายไป ส่วนเจมส์ก็บังคับยานลงไปใต้ดิน เพื่อเข้าไปยังรากของต้นไม้ ผ่านการออสโมซิสของน้ำสู่รากพืช ช่วงนี้ชี้แนะ ออสโมซิสคือกระบวนการแพร่ของโมเลกุลน้ำหรือมีความเข้มข้นของสารน้อย จากบริเวณที่มีโมเลกุลน้ำมาก ไปสู่บริเวณที่มีโมเลกุลน้ำน้อย หรือความเข้มข้นของสารมาก โดยผ่านเยื่อเลือกผ่าน จากภาพเปรียบช่องด้านขวาเหมือนน้ำที่อยู่ในรากของต้นไม้ มีน้อยกว่าช่องด้านซ้าย คือน้ำภายนอกรากของต้นไม้ น้ำจึงซึมเข้าไปในรากได้ ในส่วนการดูดซึมธาตุอาหาร เมื่อผ่านเข้าสู่ท่อลำเลียงในรากไม้ ขึ้นสู่ใบ เกิดขึ้นด้วยวิธีการแพร่และใช้พลังงานเข้าช่วย โดยแร่ธาตุจะลำเลียงเข้าสู่ราก ด้วยกระบวนการแพร่ จากบริเวณที่มีความเข้มข้นของแร่ธาตุสูง ไปสู่บริเวณที่มีความเข้มข้นต่ำกว่า แต่ถ้าในดินมีความเข้มข้นของแร่ธาตุต่ำ แต่พืชยังมีความต้องการแร่ธาตุอยู่ พืชจะลำเลียงแร่ธาตุด้วยกระบวนการใช้พลังงาน คล้ายกับการที่น้องๆ ดูดน้ำจากแก้ว ต้องใช้แรงดูดยังไงล่ะคะ เป็นอย่างไรบ้างคะน้องๆ แค่ช่วงเริ่มต้นก็น่าสนุกแล้วใช่ไหมล่ะคะ งั้นตามเจมไปผจญภัยกันต่อเลยค่ะ
ว้าว ในท่อลำเลียงน้ำของต้นไม้เป็นอย่างนี้เองเหรอเนี่ย บีบี ดูสิ เนี่ยสุดยอดมากๆเลยนะ น้ำที่อยู่รอบตัวเราตอนนี้กำลังไหลขึ้น มันเกิดขึ้นได้ยังไงเนี่ย
การที่พืชลำเลียงน้ำในไซเลมซึ่งเป็นการเคลื่อนที่ของน้ำต้านแรงโน้มถ่วงของโลกนั้น พืชไม่ได้ใช้พลังงานเลย แรงที่ใช้ในการทำให้น้ำเคลื่อนที่จากรากขึ้นสู่ใบ เกิดจากสมบัติทางกายภาพของน้ำเอง นั่นคือแรงดึงจากการคายน้ำ
แรงดึงจากการคายน้ำหมายถึงการที่น้ำในท่อไซเลมอยู่ติดกันเป็นสายเนื่องจากแรงดึงดูดระหว่างโมเลกุลของน้ำเมื่อพืชเสียน้ำทางปากใบ ทำให้เกิดแรงดึงต่อเนื่องกันมาถึงรากทำให้น้ำไหลต่อเนื่องจากน้ำในดินเข้าสู่รากขนด้วยออสโมซิสเข้าสู่ไซเลมของรากลำต้นใบ ตามลำดับ ลักษณะต่อเนื่องคล้ายการทำกาลักน้ำโดยมีลักษณะการไหลที่ต่อเนื่องทดแทนส่วนที่ขาดหายไปตลอดเวลานั่นเอง
บีบีช่วยอธิบายอย่างละเอียดได้หรือเปล่าครับ เจมยังไม่ค่อยเข้าใจเลย ได้ครับ ถ้าอย่างนั้นบีบีมีกิจกรรมการศึกษาให้เจมดูนะครับ ว้าว เยี่ยมไปเลยครับ
น้องๆ คะ ตรงจุดนี้ต้องตั้งใจฟังให้ดีนะคะ เพราะความรู้ที่บีบีกำลังจะอธิบายให้เจมฟังนั้นละเอียดมาก ถ้าพร้อมแล้วก็ไปกันเลย
เจมส์ครับ กิจกรรมต่อไปนี้เป็นการศึกษาเกี่ยวกับการงอกของพืช ที่จะแสดงให้เห็นว่า น้ำเคลื่อนที่ไปตามไซเลมได้อย่างไร ในการศึกษานี้จะใช้อุปกรณ์ดังนี้ คือ 1. เมล็ดถั่วเขียว 2. ปุ๋ย 3. กระป๋องนม วิธีการศึกษานำเมล็ดถั่วเขียวแช่น้ำทิ้งไว้ 6 ชั่วโมง
ใส่ปุ๋ยลงในกระป๋องนม
จากนั้นนำเมล็ดถั่วเขียวที่จมน้ำปลูกลงในดิน แล้วหมั่นรดน้ำ สังเกตการเปลี่ยนแปลงวันละครั้ง แล้วบันทึกผลการศึกษา เจมส์ลองบันทึกผลดูนะครับ ผลการศึกษาในวันที่ 1 รากงอกออกจากเมล็ดถั่ว ในวันที่ 2 พบว่าลำต้นและรากยาวขึ้น ดูดน้ำเข้าไปแล้วก็เริ่มเจริญเติบโต
เป็นอย่างไรบ้างคะน้องๆ นี่แหละค่ะ คือสิ่งที่เกิดขึ้นจากการลำเลียงน้ำของพืช เพราะว่ารากเจริญดูดน้ำเข้าไป และส่งน้ำไปตามท่อลำเลียง เพื่อไปใช้ในการสร้างอาหารของพืช ไว้ใช้ในการเจริญเติบโต
เป็นยังไงบ้างครับเจมส์เข้าใจหรือยังครับ
อ๋อ อย่างนี้นี่เองครับ เจมส์เข้าใจแล้วล่ะบีบี
ถ้าอย่างนั้นบีบีมีแบบทดสอบความเข้าใจให้เจมส์ทำนะครับ
ได้สิ มาเลย
น้องๆ คะ
เป็นยังไงกันบ้างคะ เด็กๆก็คงจะดูวิดีโอจบแล้วใช่ไหมคะ เด็กชายเจมส์ไปตะลุยดินแดนท่อลำเลียงน้ำเนี่ย ก็จะทำให้เราทราบว่าเป็นยังไงลูก ต้นไม้นะคะ มีทิศทางในการลำเลียงน้ำ โดยรากเนี่ยดูดน้ำและแร่ธาตุจากดิน ลำเลียงขึ้นไปด้านบนใช่ไหมเอ่ยนะคะ ลำเลียงขึ้นไปด้านบน เพราะฉะนั้นข้อนี้เราจะสามารถตอบได้ว่า พืชมีทิศทางในการลำเลียงน้ำจากด้านล่างขึ้นสู่ด้านบน โดยรากของพืชจะดูดน้ำและแร่ธาตุจากดิน แล้วลำเลียงผ่านท่อลำเลียงน้ำไปสู่ส่วนต่างๆของพืชนั่นเองค่ะ เป็นยังไงกันบ้างเอ่ย ผ่านมาถึง3ข้อแล้วนะคะ ถัดไปเป็นข้อสุดท้ายวันนี้นะคะ นั่นก็คือข้อที่4ค่ะ เด็กๆพร้อมกันไหมคะ ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลย ข้อสุดท้ายนะคะ <laughs> ข้อนี้เป็นคำถาม ที่ไม่มีผิดไม่มีถูกนะลูกนะ จะมีคำตอบให้เราเลือกอยู่2ข้อ ก็คือเห็นด้วยกับไม่เห็นด้วยนะคะ เด็กๆตอบแล้วเด็กๆก็ต้องให้เหตุผล มาด้วยนะคะ เรามาอ่านโจทย์กันว่าเขาถามเพราะว่าอะไรนะคะ หากตัดกิ่งต้นโกสนมาแช่ทิ้งไว้ในขวดที่บรรจุน้ำเปล่า กิ่งโกสนนี้จะสามารถดำรงชีวิตอยู่ได้ตามปกติ นักเรียนเห็นด้วยหรือไม่เพราะอะไร ใครที่เห็นด้วย ก็ให้ทำเครื่องหมาย ถูกตรงวงกลมตรงคำว่าเห็นด้วยเลยนะคะ ไหนคนไหนตอบว่าเห็นด้วยยกมือขึ้นเลยลูก โอ้โห เราก็จะ ต้องเขียนเหตุผลมาด้วยนะคะสำหรับคนที่เห็นด้วยนะคะ เด็กๆทำไมถึงเห็นด้วยเอ่ย เราก็อาจจะเขียนว่า เพราะว่ากิ่งของต้นโกสนเป็นยังไงคะ เขายังมีท่อลำเลียงน้ำและท่อลำเลียงอาหารอยู่ภายในลำต้นใช่ไหมคะ เมื่อนำไปแช่น้ำเนี่ย ท่อลำเลียงน้ำก็ยังสามารถดูดน้ำไปเลี้ยงส่วนต่างๆของพืชได้ตามปกตินะคะ หรือใครที่ตอบไม่เห็นด้วย มีไหมคะ นักเรียนคนไหนที่ตอบไม่เห็นด้วยยกมือขึ้นเลย ไม่เห็นด้วยก็ได้เช่นกันนะคะ ข้อนี้ไม่มีผิดไม่มีถูกนะ เด็กๆก็จะต้องเขียนเหตุผลบอกครูนิวว่าเป็นยังไงคะ ทำไมถึงไม่เห็นด้วยเอ่ย เพราะว่าในน้ำเปล่าเนี่ยไม่มีแร่ธาตุที่จำเป็นสำหรับพืชอยู่เลยนะคะ ถึงแม้กิ่งโกศลจะได้รับน้ำ แต่ก็จะขาดแร่ธาตุที่สำคัญในการดำรงชีวิต ซึ่งอาจส่งผลให้กิ่งโกศลไม่เจริญเติบโตนั่นเองค่ะ หรือเด็กๆจะตอบแตกต่างจากครูนิวก็ได้นะคะ เด็กๆให้เขียน เหตุผลมาเลยนะคะ เป็นยังไงกันบ้างเอ่ย เราก็คงจะทำเสร็จครบทุกคนแล้วนะคะ กิจกรรมวันนี้ไม่ยากเกินไปใช่ไหมคะ ก่อนจะจากกันวันนี้นะคะ ครูนิวก็ขอฝากกิจกรรมหน้า <laughs> วันนี้จะให้การบ้านให้เด็กๆไป อ่านกิจกรรมที่2นะคะ ที่เราจะเรียนในวันจันทร์ที่ 9 สิงหาคมนะคะ กิจกรรมที่2 ในหน้าที่ 32 และ 33 นะคะ ชื่อกิจกรรมว่าการคายน้ำของพืชค่ะ เดี๋ยวชั่วโมงหน้าเราจะได้มา เรียนรู้เรื่องการคายน้ำของพืชนะคะ มาทำกิจกรรมตรงนี้นะคะ คุณก็ให้เด็กๆเนี่ยไปศึกษาขั้นตอนการทำกิจกรรมมาก่อนนะคะ เสร็จแล้วชั่วโมงหน้าเราก็จะได้มา ศึกษาเพิ่มเติมนะคะ วันนี้ก็ขอขอบคุณเด็กๆที่น่ารักทุกคนเลยนะคะ เด็กๆที่ตั้งใจเรียน แล้วก็ขอขอบคุณไปยังท่านผู้ปกครองทุกท่านด้วยนะคะ ท่านผู้ปกครองก็เต็มที่มากเลยนะคะ ผู้ปกครองก็ช่วย ดูแลเด็กๆ ช่วยเป็นคุณครูให้นะคะ ขอขอบคุณท่านมากๆนะคะ แล้วก็ขอให้เด็กๆมีความสุขกับการเรียนนะคะ ดูแลรักษาสุขภาพให้ดีนะคะ ปลอดภัยจากโรคภัยไข้เจ็บนะคะ แล้วเจอกันใหม่ชั่วโมงหน้า วันนี้ครูนิวขอขอบคุณและสวัสดีค่ะ